สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTWORLD ค่ะ ไม่ได้พบกันนานนะคะ คิดถึงทุกคนมากเลย วันนี้นะคะกุ๊กจะมาทำเป็นหัวข้อ pick a card แล้วกันนะคะ เข้าเรื่องเลยนะวันนี้ทำหัวข้อเอาเป็นเขารู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กโดยวันนี้กุ๊กจะใช้เป็นตัว แมวทารอตพาทารอตนะคะ ทุกคนเหมือนเดิม โอเคมาคลิปนี้ บางคลิปกุ๊กจะใช้ไมค์ไม่ไมค์สลับกันไปนะคะ แต่ว่าก็เสียงเอาจริงๆกุ๊กก็ไปนั่งฟังของตัวเองแล้วนะ ก็คือเสียงพอๆกันแหละ ก็คือได้ยินหมดเนาะ แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ได้ใช้ไมค์เพราะว่า แบตหมด <laughs> รอชาร์จก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวกุ๊กจะเอาไพ่ให้เลือกสามใบนะคะ มาดูกันเลยว่า เขาคนนั้นที่เราเราเอ้ยเขาคนนั้นที่เรานึกถึงเนาะเขารู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กขอเลื่อนไมค์แป๊บนึง โอเค ก็พบกับกุ๊กเหมือนเดิมเนาะ ชินแล้วนะคะ กับความหน้าสด โอเคมา สามใบค่ะ ใบแรกนะคะ Two of Pentacles น่ารักมาก สดใสสุดๆนะคะ ใบนี้ โอเค ใบที่สองค่ะ Eight of Swords นะคะ แปดดาบนะคะ แล้วก็ใบที่สามค่ะ Knight of Pentacles นะคะ โอเค ทุกคนตั้งสติตั้งสติ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ใบแรกค่ะ Two of Pentacles นะคะ ใบที่สองค่ะ แปดดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Knight of Pentacles นะคะ เลือกอันที่โซจึ้งที่สุดแบบดึงดูดเราที่สุดนะคะ นั่นก็คือดวงของเรานั่นเองค่ะ นั่นกุ๊กขออนุญาตเริ่มที่ใบแรกนะคะ ก็คือ Two of Pentacles นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ กุ๊กขอแอบดูลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขาหน่อยเนาะในช่วงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคมา ลักษณะความสัมพันธ์คุณและเขานะ Four of Wands Hierophant Chariot Tower โอเค ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบกันไปก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์บางอย่างแบบฉับพลัน เออ ในตอนนี้กูก็รู้สึกอย่างนั้น แต่ถามว่าลักษณะความสัมพันธ์ของพวกคุณเหรอ กูรู้สึกว่าพวกคุณน่ะเคยแบบดีต่อกันนะ คือมันขึ้น Four of Wands เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยดีต่อกัน อาจจะเคยรักกันก็ได้ อาจจะเคยเป็นแฟนกันก็ได้นะ หรือว่าเรียนด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่อาจจะเรียนด้วยกันก็ได้ Hierophant หรือมันมีความเป็นแบบลูกน้อง หัวหน้าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์นักนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยก็ได้นะเออประมาณเนี้ย เท่าที่กุ๊กเห็นแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจริงๆก็เพิ่งเจอกันไม่นานนะ The Chariot หรือมีในเรื่องของทางไกลก็ได้นะคะเป็นรักที่มันมีระยะทางก็ได้ประมาณเนี้ยเนาะ จริงๆความสัมพันธ์คุณและเขาเหมือนก็วนๆๆๆกันอยู่อย่างเงี้ยเออบอกไม่ถูก โอเคโอเคเรามาดูกันเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ เขารู้สึกยังไงกับเราเรามาดูกันครับ อุ๊ยแป๊บหนึ่งขอเลื่อนก่อน โอเค เขารู้สึกไงกับเราคะ โอ้ยใบแรกมานะคะกุ๊กบอกเลยคนกองแรก Nine of Cups ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกรัก <laughs> รักคิดถึงดูดิคือเห็นน้องแมวที่แบบขี่ม้าแล้วดูหน้าม้านะ คือแบบว่าเออเหมือนคิดถึงอะเหมือนรักอะไรอย่างเงี้ยในตอนนี้ตอนนี้เลยนะที่ดู energy คือเขาอันนี้มันเป็น energy update เนาะ สิ่งที่เขารู้สึกเลยกูรู้สึกว่า เออเขาคิดถึงอะเออรักอะคือเหมือนอยากเดินทางมานะแต่มันอาจจะเดินทางมาไม่ได้ด้วยที่แบบม้าแบบ มาไม่ไหวแล้วอาจจะมีระยะทางเกิดขึ้นหรือว่าตอนนี้มันเดินทางมาไม่ได้อะไรเงี้ยเออเป็น feel นั้นอะ เออแล้วเขาอะส่องเราในโลกโซเชียลมีเดียตลอดนะคะก็คือถ้าไม่รู้ก็รู้เลยกุ๊กจะพูดตลอดนะถ้าไม่รู้รู้เลยส่องตลอดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออ คือถ้าเราลงอะไรในช่วงนี้นะเท่าที่กุ๊กเห็นเออในช่วงเนี้ยหรือว่าเราได้มีการเดินทางไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขารู้สึกชื่นชมนะคะมันเป็น feel ที่เขารู้สึกว่าเออดูโซเชียลมีเดียเราเราก็รู้สึกว่าเออชื่นชมจังเลยนะคนในที่นี้กูรู้สึกว่าเราอาจจะเพิ่งทำมีการเดินทางนะคะหรือว่าทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จก็ได้หรือว่าในช่วงนี้เรามีเกณฑ์แบบ ทำงานบุญงานอะไรกุศลก็ได้นะทำบุญทำบุญอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เห็นเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยเราดูแบบน่าชื่นชมเราดูแบบประสบความสำเร็จเราดูเป็นที่แบบ เป็นคนที่เขาชอบเอาอย่างนี้ละกันคือเหมือนเราทำอะไรก็แบบดูดีนะทุกคนก็ต้อง sorry ด้วย <laughs> คนที่ใช่ทำอะไรก็ดี <laughs> ต่อไปค่ะเขารู้สึกไงกับเราอีกค่ะ Knight of Wands อืมกูรู้สึกว่าสิ่งที่เขารู้สึกเหรอ มันเป็น feel ที่ว่าเออแอบเป็นห่วงนะช่วงนี้เราอาจจะงานเยอะไหมกูไม่แน่ใจแต่เห็นจากน้องแมวที่มันแบบถือไม้อีไม้ถูพื้นนะแล้วก็เหมือนแบบถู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 หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเออช่วงนี้เราน่าจะงานฉ่ำไหมหรือหรือแบบ เราอาจจะมีกำแพงกับเขาก็ได้ในช่วงนี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ดูเหมือนแบบ ไอ้นี่ต่อกันอะมีอะไรกั้นต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เขารู้สึกเลยว่าเออเขารู้สึกคิดถึงอะคนกองเนี้ย ใช่ใช่แล้วเขาก็ Three of Wands นะเขารอทุกคนเหมือนมันเป็น feel energy ที่แบบเอ้ย รออ่ะมันยังเราเขายังรอเราอยู่นะเขายัง ยังมองอนาคตร่วมกับเราอยู่นะคือในอนาคตกูรู้สึกว่าเขาเหมือนยังมองเวกับเราอยู่เนี่ยเห็นปะ Nine of Wands อะคือเขายังคือถ้าใบเนี้ยคือเนาะกูก็ค่อนข้างรู้สึกว่าเขาอะยังรู้สึกดีกับเรานะคะแล้วก็ค่อนข้างคลั่งรักเรามากๆเลยแล้วก็เหมือนมีเกณฑ์ที่แบบ เอ้ยรอวันที่จะได้เจอเราอีกมันเป็นคำนี้นะ รอวันที่จะได้เจอเราอีกรอวันที่จะได้เดินทางมาเจอกันรอวันที่ความรักของเราเนี่ยมันมาเป็นสีชมพูอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้เป็น feel ที่เขารู้สึกเลยนะ จริงปะเนี่ยอุ๊ย จริงหรือหลอกอุ๊ย กระเด็นออกมาละ Page of Swords จริงแต่แต่ตอนนี้ก็คือว่าอาจจะทำทรงเหมือนว่าคือในลักษณะที่เขาแสดงออกนะเขาอาจจะเหมือนแบบ เป็นเด็กดื้อเป็นเด็กเอาแต่ใจหรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นิดนึงนะคะ สิ่งที่เราเห็นนะมันก็เลยจะเป็น feel นั้นแต่เอาจริงๆแล้วในใจอ่ะก็คือแบบ รักเธอเสมอนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น feel นี้ เหมือนแบบต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอ่ะเออเป็นคน feel นั้นนะโอ้เนี่ย จริงๆรักเราขนาดเนี้ยนะคะขึ้น The Lover ขึ้นมานะอยากเจอมาก แล้วคือไพ่ใบเนี้ยกูรู้สึกถึง energy ที่เขาแบบ มี passion กับเราแรงกล้าคือเขารู้สึกว่าเรามันแบบ เรารักเขาเขาก็รักเราอะแล้วก็เหมือนเป็น feel ที่ The Lover เนี่ยมันเป็น energy ของความที่มันรู้สึกว่าเหมือนเอ้ยเธอเป็นเนื้อคู่เราแน่เลย หรือว่าเออเนี่ยมันเป็นคนที่ใช่อ่ะเป็นคนที่เขารักอ่ะเออประมาณเนี้ย เออเป็นสิ่งที่เขารู้สึกอ่ะฉะนั้นกูก็เลยรู้สึกว่า energy ตอนนี้นะคะ คนกองหนึ่งนะคะพิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายได้เลยเพราะพลังงานคุณดีมากนะคะสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ก็คือนั่นแหละคิดถึงนะคะรอที่อยากจะกลับมารอที่จะได้เจอใดๆนะคะแล้วกูก็รู้สึกด้วยว่าแบบ คือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างไกลกันหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอออยากจะมาเจอนะอยากที่จะสานสัมพันธ์นะอะไรเงี้ยเนาะแต่เท่าที่กูเห็นอะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันจบกันไปอะไรกันไปไพ่บอกว่ามันไม่ได้จบจริงนะคะมันยังมีการวนๆกันอยู่นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังจะมีการและกันอย่างเงี้ยไปอยู่นะคะโอเคฉะนั้นคนกองที่หนึ่งค่ะกุ๊กยินดีด้วยนะคะพลังงานดีมากเลยค่ะก็อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะแล้วก็เอ่อถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก็กดลิงก์ข้างล่างเนาะแอดไลน์กุ๊กมาได้เลยนะคะโอเคต่อไปคนกองสองค่ะ คนกองที่สองค่ะคนที่เลือก Ace of Swords นะคะหรือว่าแปดดาบนะคะเรามาดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขากันหน่อยดีกว่า ขอแอบดูหน่อยนะลักษณะความสัมพันธ์ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันนะ แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนแบบตั้งดาบตั้งกำแพงในความสัมพันธ์ ลักษณะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เออกูรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่อะตอนนี้อาจจะเงียบกันไป สอง มีใครบางคนตัด ความสัมพันธ์กันไป สาม ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ในความลับ เป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย เป็นความสัมพันธ์ในทางเลือก สี่ ใครคนใดในที่เนี้ยก็คือมีตัวเลือก นะคะ ประมาณเนี้ยมีตัวเลือกหรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ นะคะ อันนี้คือลักษณะความสัมพันธ์ของคุณเนาะ ตรงสักข้อก็ได้นะคะ ก็คือเป็นคำใบ้คำใบ้ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าเฮ้ย ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เรามาดูกันเลย รู้สึกยังไง Page of Swords นะคะ ตอนนี้เขาถือดาบอะ เขารู้สึกยังไง ก็ขอดูหน่อย ทำไมต้องถือดาบใส่เรา รู้สึกยังไงคะ อืม มันเป็น energy ที่ แปลกๆจังคนกองนี้ อืม กูขอขยาย Page of Swords หน่อย โอเค คนกองนี้แปลกมาก กุ๊กถามว่าเขารู้สึกยังไงหรอ คำตอบของเขาคือ เอ้ย คือเรา เราว่าเรากำลังคิดแล้วแหละว่าเราจะทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ อืม มันเป็นฟีลนี้ แต่มันยังติดปัญหาอยู่เล็กๆ ซึ่งเท่าที่กูเห็นเนี่ย ปัญหาที่ที่ติดอยู่เนี่ย หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ระยะทาง สอง เป็นในเรื่องของการที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว สาม เป็นในเรื่องของงานนะคะ บางคนงานเยอะงานฉ่ำมากๆเลยนะคะ ทำให้แบบว่าการจราจรนี้ติดขัดอยู่นะคะ หรือว่าอ่ะเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้หรือแต่งงานมาก่อน เออ แล้วก็หนึ่งที่กูบอกอ่ะก็คือว่า เออ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางการไกล มันเป็นอุปสรรค มันเป็นอุปสรรคสำหรับเขา แต่กูมองว่าเขาเริ่มรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นอุปสรรคก็จริง แต่เป็นอุปสรรคที่เล็กน้อย แล้วเขาก็กำลังกำลังฝ่าฟันกับปัญหานี้อยู่ กำลังเคลียร์อยู่ อือฮึ ซึ่ง energy ตอนเนี้ยมันเหมือนว่าเขาเนี่ย อาจจะเหมือนว่า เฮ้ย ทำ ทำอะไรไม่ได้เลยในความสัมพันธ์นี้เนาะ เหมือนว่า เออ แต่กุ๊กรู้สึกว่าเขากำลังที่จะทำ มันเป็นฟีลนั้น เพราะเขายกดาบขึ้นมาแล้วไง มันเป็นการที่เขาว่า เออ เขาจะทำแล้วนะ แล้วกุ๊กก็รู้สึก ว่าเขาเนี่ย คือตาม energy นะ เขาเป็น six of เนี่ยเป็น Six of Pentacles นะคือเขาเนี่ยกูต้องบอกก่อนนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนมีตังค์หนึ่งนะคำใบ้เป็นคนรวยเป็นคนชอบทำบุญก็ได้นะคะ แล้วเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ก็เคยแบบเจ้าชู้มาก่อนก็ได้ หยอดหยอดคนนู้นทีหยอดหยอดคนนี้ทีก็ได้นะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็มีตัวเลือกอื่นด้วยนอกจากเรานะคะ ดูจากหน้าไพ่เนาะเขาก็ให้เหรียญในตัวขาว ให้เหรียญในตัวส้มอะไรเงี้ย อืม แต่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  เขารู้นะ ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกเขาหรอก คนคนนี้รู้ดี เพราะอะไร ตัวเราเนี่ยเป็น King of Pentacles นะคะ อืม ดูสิ แมวที่มันนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่มันแบบ ร่ำรวยคนเนี้ย แมวล่ำซำร่ำรวยคนเนี้ย เออ ไม่ว่าจะเป็นฐานะ การเงินหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เขามองเราเลยอะคือเขารู้ว่าเราเนี่ย เป็นระดับ Big Boss แมว <laughs> คือแมวพวกเนี้ยมันเป็นแบบเฮ้ยแมวธรรมดานะคะ แต่เราอะคือแบบ Big Boss แมวอะที่แบบมีมงอะอ่ะเอาดิ คือเป็น king เลยนะ ราชาของแมวทั้งปวง แล้วไม่ได้เป็นราชาแมวธรรมดา เป็นราชาแมวที่มี pentacle คือเรามีทั้งเงิน มีทั้งหลาย ๆ อย่าง คนที่ดูกองเนี่ยกูบอกเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีฐานะ สอง เป็นคนที่ทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ สาม เป็นคนหาเงินเก่ง หรือสี่ ลักษณะภายนอกของคุณน่ะ หรือว่ารวมๆโปรไฟล์ของคุณน่ะดี เออ ฉะนั้นสิ่งที่เขามองคุณเนี่ยมันเป็นระดับ Big Boss แมวนะคะ สิ่งที่เขาคิด กูรู้สึกว่าเขากำลังจะเลือก จริง ๆ จริง ๆ คือเขารู้สึกว่าเขาแบบอยากเลือกแล้วอ่ะ อยากจะ Pentacle ขึ้นนะคะ อยากจะให้เหรียญเนี้ย เหรียญใหญ่ ๆ เนี้ย กับใครสักคน เขาไม่ได้อยากที่จะเป็นแบบเนี้ยแล้วอะแบบให้ไปเรื่อยอะให้ไปเรื่อยไปเปื่อยอะแบบเหมือนคนไทยพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ ก็อยากจะเลือกอะงั้นกูขอดูหน่อยนะ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงรู้สึกอย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆทำไมเขารู้สึกแบบนี้เนาะ กูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นจุดที่เขารู้สึกว่า ตอนนี้ที่เขารู้สึกกับเราอะเราดูดีจังเลย เราดูแบบ มันดูดีเกินอะจนเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เลือกนะกูขอดูหน่อย ใช่ เขาอยากเปลี่ยนแปลง เขาอยากที่จะชัดเจนมากๆเลยอะ กูรู้สึกว่าเขาต้องการอะดูนะ Wheel of Fortune ขึ้นอะเขาอยากเปลี่ยนแปลงแล้ว เขาอยากให้โชคชะตาเนี้ยมันหมุนไวๆจัง เขาอยากให้เรื่องราวของเรากับเขาอะมัน มันแบบสำเร็จเร็วๆจัง ซึ่งจากหน้าไพ่กุ๊กดูแล้วว่าเขาไม่ปล่อยเราหรอก ดูคิงถือดาบดิ แล้วเขาก็ถือเนี่ยเนี่ยคือเรานะ บีบคอไว้ คือเขาไม่ได้คิดจะปล่อยเรา แล้วเขาก็คิดเขาพูดว่าเออเขาอยากที่จะชัดเจนกับเราแล้ว แล้วในตอนเนี้ยคือเขาเหงาด้วยนะ คือเขาอยากมีเราอยู่ข้างกาย กูรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่พร้อมหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน ในเรื่องของเวลา ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่กุ๊กบอกไปเหตุผลข้างต้น มันเลยทำให้เขากับเราเนี่ยห่างกัน เออ มันเลยทำให้เขากับเราเนี่ย ค่อนข้างห่างกัน หรือว่าแบบ เป็น feel ที่เงียบใส่กันอะไรเงี้ย แต่มันเป็น feel ที่เฮ้ยเขาอยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาหาเราก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้เนาะอยากจะกลับมาหาเราอยากที่จะเลือกเรา ประมาณนี้เลย คือถ้าเขามีตัวเลือกอื่นอ่ะ ก็คือเขาก็อยากเลือกเราแล้ว แต่ถ้าเขาแบบมีงานมีอะไรเงี้ย คือเขาก็อยากกลับเข้ามาหาเราแล้ว อยากที่จะมาให้เวลากับเราแล้ว อยากที่จะกลับมามีเราในชีวิตแล้ว มันเป็นคำเนี้ย อืม The Sun ขึ้นน่ะเขาอยากทำให้เรามีความสุข เขาอยากทำให้เรื่องนี้มันชัดเจนสดใส กลับมาเป็น energy ที่น่ารักสดใส แล้วก็เป็นความรักที่มันตะมุตะมิกิ่งกอแก้วกันน่ะ อืม กูรู้สึกอย่างนั้นน่ะ โอ้ ฉะนั้นคนกองเนี้ย มันเป็น energy ที่เขารู้สึกอย่างนี้จริงๆอะว้ายโอเค เขารู้สึกว่าเรากับเขาอะมันเป็นคู่กันทุกคน วันนี้ไพ่คู่ลงนะ คนกองนี้กุ๊กบอกเลย Queen of Swords นะคะ King of Swords เขารู้สึกว่าเรากับเขาอะมันใช่ มันคือคนที่ใช่นะ มันเป็นคนที่จะต้องคู่กันแน่นอนในอนาคต แล้วคุณคือคำตอบของเขาค่ะ คนกองนี้ ฉะนั้น คนกองสองอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กุ๊ก ถ้าใครอยากดูดวงจริงๆ กุ๊กมีโปรเยอะมากก็แอดไลน์ในลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ต่อไปคนกองที่สามค่ะ คนกองที่สามค่ะ คนที่เลือกเอ่อ Nine of Pentacles นะคะ นี่เนาะ เรามาดูกันว่าลักษณะความสัมพันธ์คำใบ้ของคุณเป็นยังไงคะ ขอแอบดูหน่อยนะ ลักษณะความสัมพันธ์คำใบ้ของคุณตกมาแล้วใบหนึ่ง Nine of Swords อุ๊ย ความสัมพันธ์นี้เสียใจ <laughs> มีใครคนหนึ่งร้องไห้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มาดูก็ได้ มันเป็นรักที่มันทิ่มแทงหัวใจเหลือเกิน เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน แล้วก็มีความหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นความรัก third party ได้ หรือว่าเป็นความรักที่แอบชอบเขาว่าคุณกุ๊ก แอบชอบแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีการพัฒนากัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ในสังคมเดียวกันเป็นเพื่อนกัน คือรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณเนี้ย เออ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ third party ก็ได้นะคะ โอเคคำใบ้ตรงสักข้อก็ได้เด้อ ไม่ต้องตรงเยอะ โอเค เรามาดูกันเลยว่า เฮ้ย เขารู้สึกยังไงกับเราเนี่ยในตอนนี้คะ คนที่เราถามถึง ขอแม่นๆเลยนะคนกองนี้ เขารู้สึกไงกับเราคะ อุ๊ย เจ็บปวดหัวใจ รวดร้าวเลยค่ะ ถามว่าเขารู้สึกไงกับเราตอนนี้นะ มันเหมือนว่า เฮ้ย ดาบ มันแทงอก มันทิ่มใจ เขารู้สึกเศร้าอ่ะ มันเป็น energy ที่เขาเสียใจอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ กูขอดูหน่อย เศร้าเหลือเกิน ร้องไห้ในใจ เนี่ยร้องไปเรื่อยอีกแล้ว เอ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะ มันเป็น energy ที่แบบ เอ้ยเขาเศร้าอ่ะเขาเขาเสียใจนะ แล้วเขาอะเหมือนอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับเรามากๆเลย Page of Wands ขึ้นนะคะ กูรู้สึกว่าเขาอยากที่จะคุยกับเรา อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเรา เขายังส่องเราแล้วก็รอเราตลอดเลยตอนเนี้ย อืม กูรู้สึกว่าในตอนเนี้ยเราอะเป็น Nine of Swords ไปแล้วอะ Nine of Swords คืออะไรกูขอดูหน่อย คือตัวเราอะคือเหมือนว่าไพ่บอกว่าตัวเราอะค่อนข้าง ค่อนข้างตอนเนี้ยนะ คือก็ถือดาบ Nine of Swords ขึ้นนะคะ เหมือนว่าหนึ่งเราจะรู้สึกว่า เออเราอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดเจนนะ สองเรารู้สึกว่า คือฉันอยากจะซิ่งแล้วนะในความสัมพันธ์เนี้ย คือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีมันมีปัญหามากอะไรมากอะ่ะ ฉันก็พร้อมที่จะตั้งดาบแล้วก็ซิ่งออกไปนะคะ เพราะอะไร คนที่มาดูกองเนี้ยคุณอะรู้คุณค่าในตัวเองนะว่าคุณเน่ยเป็น Queen of Cup เหมือนคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคุณอะเป็นถึงน้องแมวที่มีหางเงือกเลยนะ คือคุณเป็นระดับแบบ mermaid อะเป็นแบบ cat mermaid อะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นราชินี mermaid เลยนะ คือเอางี้ คือกุ๊กจะบอกว่าราชินีมันมีหลายใบเนาะ แต่คนที่ได้เป็นราชินี cup เนี่ย คือหนึ่งคุณต้องเป็นคนที่ใจกว้างโคตรนะคะ โคตรคือแบบขอโทษที่ใช้คำว่าโคตร มันใหญ่มาก คนที่ได้ใบนี้นะกุ๊กบอกเลยคุณเป็นคนที่ใจแบบใจกว้างดั่งมหาสมุทรนะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่จิตใจอบอุ่นกับเขา คุณเคยดีกับเขามาตลอด กุ๊กบอกเลยคนกองนี้คุณเคยรักเขาเต็มหัวใจ คุณดีกับเขามาตลอด ดีแบบเวอร์ ใจกว้างก็เวอร์นะคะ คอยเข้าใจ คอยปลอบประโลมใจเป็นที่ปรึกษาเขาอย่างดี แต่ในวันนี้ คุณพร้อมที่จะเป็น Nine of Swords แล้ว ว่า เอ้ย คุณต้องการความชัดเจนนะ ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ สอง คุณแบบเหมือนอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเออ มันเป็น feel นั้นที่กูเห็นอะว่าจะไงจ๊ะกับความสัมพันธ์นี้ มันเลยเป็น feel ที่เขาเจ็บปวด เออ แล้วเขาก็คิดถึงเรามากๆ กูขอดูหน่อยว่ายังไงอีก คนกองนี้ ใช่ เขายังมีความรู้สึกกับเรา แบบเป็นสีชมพูเลย ยังคลั่งรัก ยังรู้สึกมี passion กับเรามาก อยากเจอเรามากนะคะ แล้วเขาอะคือถ้าความสัมพันธ์เนี้ยกุ๊กบอกก่อนนะ ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อ่าในกรณีที่แอบแอบชอบก่อน กุ๊กจะบอกว่าถ้าในกรณีที่แอบชอบเนี่ย เขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็นในช่วงนี้เขาอาจจะมีความเศร้าเสียใจในเรื่องของความรักก็ได้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่ากับเราเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรอประมาณนี้นะคะ ส่วนในกรณีที่เขาว่ามีตัวเลือกอื่น กูก็รู้สึกว่าเขาว่าชอบเรานะ แต่เหมือนเขาอะรักพี่เสียดายน้อง เออ หรือไม่ก็มีในเรื่องของภาระบางอย่างกับคนนั้นกับคนเก่า หรือสองอาจจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของอะไร ที่มันผูกพันกัน แต่กับเราอะเขามองเราเป็นแบบ The Magician อย่างนี้เลยนะคะ เออ แบบเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความโดดเด่นอะไรเงี้ย แล้วกูก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่มันยังกลับไม่ได้ มันเป็นคำที่ว่า เออ เธอเราติดไฟแดงอยู่ เข้าใจฟิลปะ ด้วยงาน ด้วยงาน ด้วยเวลา ด้วยเงิน หรือด้วยความสัมพันธ์ของเขา นั่นแหละ มันทำให้เขาเนี่ย ติดไฟแดงกับเรามากในตอนนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ อยากจะมาหาจังเลยอะ อยากพูดคุยจังเลยอะ เธอ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราค่อนข้างโดดเด่นมากในช่วงนี้ แล้วก็มีเสน่ห์ เขากลัวเราอะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เขากลัวเราอะไปมีคนอื่น เพราะอะไร กุ๊กมองว่าเขามาส่องสตอรี่หรือมาส่อง ไอ จี มาส่องอะไรของเรา แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ เธอดูมีเสน่ห์อะ เหมือนจะมีคนมาจีบป่ะ หรือจะมีคนเข้ามาใหม่ๆไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะรู้สึกว่าเราอะโดดเด่นเกิน เออ บนโลกโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นความสวย ความเก่ง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของอะไรก็ได้ เราดูเป็นที่สนใจของทุกคน แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า <sighs> คือแบบคิดมากอะ พอส่องแล้วก็แบบดูดิ ส่องเสร็จแล้วก็ไปเศร้าเหงาหงอยนะคะ เศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียว เออ แล้วก็แบบ ทำเหมือนตัวเอง แต่จริงๆเขาค่อนมั่นหน้าอยู่นะ เขาก็มั่นหน้าว่าเขาก็มีดีอะ <laughs> เขาก็มั่นหน้าว่าเขาก็มีดี แต่ว่าก็ส่องเราฉ่ำนะ ส่องเราแบบเงียบๆ ส่องเราแบบไม่แสดงออกนะคะ ไม่ว่าใครจะมาคอมเมนต์ ส่อง ไม่ว่าใครจะมาแบบกดไลค์ ส่อง ส่องทุกโพสต์ เอาอย่างนี้ละกัน คุณโพสต์สิบโพสต์ เขาส่องสิบโพสต์ เออ คนคนนี้ แต่ส่องแบบนิ่ง ส่องแบบเฮ้ยมีทรงนะ แบบว่าไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเลย แต่ว่าส่องฉ่ำ แล้วก็ <laughs> เสียใจ เอาเป็นเสียใจคนเดียวนะคะ ไม่บอก ไม่บอกใครทั้งนั้น เก็บทรงนะคะ คนคนนี้ ฉะนั้นนั่นแหละ อะ อันนี้คือความรู้สึกของเขา ในตอนนี้ที่เขารู้สึกเลยว่า หนึ่ง หึงหวง สอง ไม่อยากเสียเราไป แต่มันยังติดปัญหาที่ทำให้เขาเนี่ยมา action กับเราไม่ได้นะคะ เออ ส่วนในกรณีคนโสด กูก็รู้สึกว่าเขาอะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบเรานะ แต่ อ่า หนึ่งเขาอาจจะมีตัวเลือกเนาะ สอง อาจจะมีในเรื่องของรักเก่าๆเขาที่ทำให้เขาฝังใจอยู่ในตอนนี้นะคะ ส่วนกับเราอะ เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่โดดเด่น แล้วก็น่าสนใจคนนึง ถามว่าชอบไหม ชอบ กุ๊กตอบเลยคนกองนี้ คนโสด คนแอบชอบเขาชอบเรา อืม ยิ่งถ้าได้รู้จักเรานะ จะชอบเรามากนะคะ คนกองนี้ ฉะนั้นก็นั่นแหละ น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คลิกลิงก์ไลน์ข้างล่างนะคะ มาได้เลยนะคะ มีหลายโปร มีหลายโปรนะคะ ยังไงก็อย่าลืมน้อมรับพลังงานดีๆค่ะ คนกองที่สาม วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ